โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ค่ะ
ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาใส่คุณผู้ชมประจำทุกๆวันศุกร์ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลาวพันธ์
และดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงค่ะ คุณผู้ชมกับเราทั้งสองคนนะคะ ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ลำดับแรกนะคะ ไปอัปเดตกับเรื่องราวของความเคลื่อนไหวตลาดหุ้น แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ ดัชนีค่ะยังมีความผันผวนตามปัจจัยต่างประเทศ โดยเฉพาะความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน รวมทั้งผลกระทบทางเศรษฐกิจหลังจากชาติมหาอำนาจพร้อมใจกันคว่ำบาตรรัสเซีย สวนทางกับราคาน้ำมันที่สูงเกิน หนึ่งร้อย เหรียญส่งเซนติเมนต์ด้านบวกกับกลุ่มพลังงาน ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ค่ะรายงานผลสำรวจเรื่องผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ต่อภาคธุรกิจไทย พบว่าเอกชนมองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงเปราะบาง ขณะที่กำลังซื้อที่อ่อนแอจากการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ยังคงเป็นปัจจัยฉุดรั้งการฟื้นตัวของภาคธุรกิจ ทั้งนี้ค่ะมีผู้ติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศอยู่ในระดับสูง ด้านสบคก็ปรับเน้นค่ะรับยาและรักษาตัวที่บ้านเจอแจกจบให้กับโอมิครอนเป็นโรคประจำถิ่น นอกจากนี้ค่ะคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร.ปรับกรอบ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่จากเดิม สามถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดห้าถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คงส่งออกโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปรับอัตราเฟ้อจากเดิม หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนรุนแรงและยืดเยื้อกว่าที่คาด ความเสี่ยงต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกสูงขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะฟันโฟลไหลเข้ายังแกร่ง นักลงทุนต่างซื้อสุทธิต่อเนื่อง Year to date เป็นกว่า แปดหมื่น ล้านบาท ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศค่ะนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกว่าที่นักลงทุนวิตก นอกจากนี้ค่ะตลาดยังได้แรงหนุนจากตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นมากกว่าการคาดของตลาดนักวิเคราะห์
ค่ะ ส่วนเรื่องราวของบริษัทจดทะเบียนในสัปดาห์นี้นะคะ ไปเริ่มกันที่ปตท.ค่ะ กลุ่มปตท.เดินหน้าลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้า ปี เก้าจุดสี่ แสนล้านบาท รุกนวัตกรรมด้านพลังงานค่ะ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือว่า พี ที ที เปิดเผยว่าผลประกอบการของปตท.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปี หกสาม ซึ่งสอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศที่ฟื้นตัว รวมถึงความสามารถในการรักษาความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจและการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มปตท.ส่งเงินเข้ารัฐกว่า แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท โดยปตท.ยังคงยึดมั่นการดำเนินธุรกิจตามภารกิจหลักเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ พร้อมการขับเคลื่อนองค์กรในทุกมิติ สร้างผลตอบแทนกลับคืนสู่ประเทศ ตลอดจนนำเสนอนวัตกรรมด้านพลังงานเพื่อรองรับความต้องการใช้เชื้อเพลิงรูปแบบใหม่ ยกระดับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพระดับสากล เพื่อมาตรฐานชีวิตที่ดีของคนไทย สนับสนุนอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ พร้อมผลักดันประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ด้วยแผนงานและงบลงทุน ห้า ปีกลุ่มปตท.นะคะ ปี หกห้าถึงหกเก้า ค่ะ รวมกว่า เก้าจุดสี่ แสนล้านบาท ตามกรอบวิสัยทัศน์ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังงานแห่งอนาคตค่ะ สำหรับ Future Energy นะคะ จะมุ่งสู่ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนและยานยนต์ไฟฟ้า รุกธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในต่างประเทศนะคะ โดยมีบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือว่า จี พี เอส ซี เป็นแกนหลักด้วยเป้าหมาย สิบสอง กิกะวัตต์ ในปี สองห้าเจ็ดสาม หรือว่าปี สองพันสามสิบ ค่ะ พร้อมจัดตั้งบริษัทอรุณพลัสจำกัดเดินหน้าสู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร โดยร่วมมือกับ Foxconn นะคะ ตั้งบริษัท Horizon Plus จำกัด บริษัทร่วมทุนเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการขยายตลาดและสร้างฐานการผลิต อี วี ในไทย รวมไปถึงจัดตั้งบริษัท Nuovo Plus จำกัด เพื่อเป็นหลักขับเคลื่อนการลงทุนด้านแบตเตอรี่ของกลุ่มปตท.โดยร่วมทุนกับ จี พี เอส ซี ในการสนับสนุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในห่วงโซ่ธุรกิจแบตเตอรี่และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องค่ะ นอกจากนี้ก็ได้จัดตั้งบริษัท อี วี มี Plus จำกัด เพื่อให้บริการด้านดิจิทัลแพลตฟอร์มส่งเสริมและสร้างระบบนิเวศให้เกิดการใช้ อี วี อย่างแพร่หลายในประเทศ อาทิบริการให้เช่า อี วี บริการข้อมูลเกี่ยวกับสถานีอัดประจุไฟฟ้า และสถานีซ่อมบำรุง อี วี นอกจากนี้อรุณพัฒน์ก็ยังได้จำหน่ายและติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ On Ion ในทำเลศักยภาพ พร้อมขยายสถานีสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ไม่ไม่ต้องรอชาร์จค่ะ ของ Swap and Go ตลอดจนการจัดตั้งบริษัท React จำกัด ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรองรับการซื้อขายใบรับรองพลังงานหมุนเวียน ช่วยสนับสนุนให้เกิดการผลิตและการใช้งานการใช้งานพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นในประเทศค่ะ ส่วน Beyond นะคะก็คือจะลุกธุรกิจใหม่นะคะ มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยค่ะ และเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพสูงตามทิศทางโลก ด้วยการเข้าสู่ธุรกิจวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต โดยมีบริษัท Innobic Asia จำกัดเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อส่งเสริมสาธารณสุขคนไทยให้มั่นคง ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา Innobic ก็ได้ร่วมนะคะ แล้วก็นำเข้าแล้วก็บริจาคยาเรนเดซิเวีย หนึ่งพัน ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน ขวดนะคะ และยาฟาริฟิยาฟาวิพิราเวีย หนึ่งจุดสอง ล้านเม็ดให้กับประเทศเพื่อดูแลประชาชนค่ะ นอกจากนี้กลุ่มปตท.ก็ยังมุ่งเข้าสู่กลุ่มผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงนะคะ ต่อยอดจากธุรกิจปิโตรเคมีด้วยการนำเทคโนโลยีเทคโนโลยีขั้นสูง เสริมความแข็งแรง แข็งแกร่งของธุรกิจน้ำมัน และเสริมสร้างธุรกิจไลฟ์สไตล์ ตลอดจนการเข้าสู่ธุรกิจโลจิสติกส์และโครงสร้างพื้นฐาน ระบบปัญญาประดิษฐ์หุ่นยนต์และเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ก็ต้องน่าติดตามมากๆเลยนะคะสำหรับ การก้าวเดินของกลุ่มปตท.ค่ะ
มาต่อกันที่ทีมิวค่ะ ประกาศกำไรปี หกสี่ กำไร นิวไฮ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหกแปด ล้านบาท พร้อมปันผลอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาท นางแววตากุลโชติธาดา รองผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบัญชี บริษัท ที เอส Flour Mill จำกัดมหาชนหรือ ทีมิว โรงงานโม้แป้งสาลีรายใหญ่และเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยที่สุดในประเทศเปิดเผยว่าผลประกอบการในปี หกสี่ ค่ะ บริษัทมีกำไรสุทธิเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหกแปด ล้านบาท กำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดสองแปด บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่มีกำไร หนึ่งร้อยห้าจุดห้าสอง ล้านบาท กำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดสองหก บาท หรือคิดเป็นการเติบโต หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บริษัทมีผลประกอบการกำไรสูงสุด นับตั้งแต่ดำเนินการมา สิบสี่ ปี แม้ว่าจะต้องประสบปัญหากับราคาข้าวสาลีที่สูงในรอบ สิบสี่ ปีก็ตามเป็นผลมาจากการทำงานที่มุ่งมั่นตั้งใจของฝ่ายบริหารและพนักงานทีมิวทุกคน ขณะที่บริษัทค่ะก็มีอัตราการใช้กำลังการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนที่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องมาจากบริษัทค่ะปรับกลยุทธ์ในการจำกัดการจำหน่ายแป้ง จากผลกระทบด้านราคาสาลีที่ปรับตัวสูงขึ้นแรงมาก อย่างไรก็ตามค่ะที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ สองทับหกห้า ในพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า มีมติพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินปันผลกำไรสุทธิปี หกสี่ ในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาท คิดเป็นเงิน ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม บาท โดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ และกำหนดจ่ายปันผลในวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านอกจากนี้ค่ะบริษัทได้มีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลจากกำไรสุทธิ หก เดือนแรกของปี หกสี่ ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ เก้าทับหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาท คิดเป็นเงิน สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดแปด บาท รวมเป็นเงินปันผลที่จ่ายทั้งสองครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง บาทต่อหุ้น เป็นเงิน แปดสิบสามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสองจุดแปดหนึ่ง บาท และในปี หกห้า นี้ค่ะ ก็ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาผลงานให้มีการเติบโตมั่นคงและยั่งยืน เพื่อตอบแทนผลที่เพื่อให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด ให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกท่านอย่างต่อเนื่อง
ไปต่อกันที่อสังหานะคะที่เป็นอสังหาที่อยู่ภูเก็ตกันบ้างนะคะกับไททันนะคะ หรือว่าร่มโพ Property นั่นเองค่ะ ตั้งเป้ารายได้ปี หกห้า แตะ หนึ่งจุดพันล้านบาท ยอดรอโอนเพียบค่ะ ลุยหาดในยางเฟสสามมูลค่า หนึ่งจุดหก พันล้านบาทค่ะ นายศศิพงษ์ปิ่นแก้วประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมของบริษัทร่มโพ Property จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าไททันค่ะเปิดเผยว่าการที่ภาครัฐนั้นมีนโยบายเปิดประเทศโดยต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ปลายปี หกสี่ ที่เป็นต้นมานะคะ ภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งในและต่างประเทศเริ่มคลี่คลาย ส่งสัญญาณที่ดีต่อภาคธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยโดยเฉพาะบนเกาะภูเก็ต เนื่องจากมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นและการกลับมาของลูกค้าต่างชาติครั้งนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของบริษัทนะคะ ก็ได้กลับมาทำธุรกรรมคึกคักต่อเนื่อง ส่งสัญญาณอนาคตสดใสให้กับอสังหาทางเลือกบนเกาะภูเก็ตค่ะ สำหรับแผนการดำเนินธุรกิจปี หกห้า บริษัทตั้งเป้ารายได้ที่ หนึ่งพัน ล้านบาท เป้ายอดขาย หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท จากโครงการของ The Title หาดไรหาดราวายค่ะ ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ และ The Title หาดในยางเฟสสาม เจ็ดร้อย ล้านบาทที่จะเปิดตัวภายในไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ในปี หกห้า ค่ะมูลค่าโครงการ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ ปัจจุบันบริษัทยังมีแบ็คล็อกกว่า ห้าร้อย ล้านบาทที่รอการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกค้าต่างชาติได้ในทันที คาดว่าจะสามารถโอนได้หมดภายในปีนี้ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมของ Title นะคะ กล่าวอีกนะคะว่าบริษัทได้วางแผนและปรับกลยุทธ์การตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อดึงดูดลูกค้าที่มีความต้องการอสังหาทางเลือกบนเกาะภูเก็ตของ Title ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง พร้อมทั้งเปิดโครงการ The Title หาดในยางเฟสสาม มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทภายในไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ในปี หกห้า ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งทำเลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะภูเก็ตนะคะ และยังมีโครงการอื่นๆ รอพิจารณาเปิดโครงการตามช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้น บริษัทก็มีแผนจะเดินหน้าพัฒนาโครงการใหม่ๆเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับความต้องการลูกค้าลูกค้าต่างชาติ ที่ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องโดยในเบื้องต้นบริษัทได้เตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาโครงการใหม่ในปัจจุบันและอนาคตไว้แล้ว เพื่อช่วยผลักดันรายได้และกำไรให้เติบโตอย่างดีในระยะต่อไปค่ะ
มาต่อกันที่ เอฟ พี ไอ ค่ะ โชว์กำไรปี หกสี่ ทะยาน แปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แตะ All Time High ออเดอร์ล้น ราคาสินค้าพุ่ง ดันมาจิ้นสวย ปันผล ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทต่อหุ้น นายสมพลธนาดำรงศักดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Fortune Part Industry จำกัดมหาชนหรือ เอฟ พี ไอ เปิดเผยว่าภาพรวมผลงานปี หกสี่ ค่ะ บริษัทและบริษัทย่อย มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่มีกำไรสุทธิเท่ากับ สามสิบสองจุดเก้า ล้านบาท โดยเป็นระดับกำไรที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ขณะที่รายได้รวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้รวมเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหกจุดแปด ล้านบาท ทั้งนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทค่ะมีมติอนุมัติให้จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลให้กับผู้ถือหุ้นเป็นเงินสดในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาท รวมเป็นเงินปันผลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบห้าจุดสามแปด ล้านบาท โดยกำหนดให้ผู้ถือหุ้นคำที่จะปรากฏหน้ากำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นหรือ Record Date ในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ และกำหนดจ่ายเงินปันผล ยี่สิบ พฤษภาคม หกห้า กรรมการผู้จัดการค่ะกล่าวว่าแผนดำเนินธุรกิจปี หกห้า จะมุ่งเน้นไปในทางที่ มองว่า ประเมินว่าแนวโน้มยังสดใส เนื่องจากภาพรวมอุตสาหกรรมส่งออกฟื้นตัวแรง ขณะที่อุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ค่ะยังคงดีต่อเนื่อง ขณะที่บริษัท เอฟ พี ไอ Port Part India Private Limited บริษัทย่อยในประเทศอินเดียค่ะ ที่ดำเนินธุรกิจออกแบบและผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ บริการรับการออกแบบผลิตภัณฑ์และผลิตแม่พิมพ์พลาสติก รับจ้างฉีดชุบโครเมียม พ่นสีประกอบชิ้นงานทุกประเภท ปัจจุบันก็มีการฟื้นตัวอย่างคึกคัก มีออเดอร์เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจากปีก่อน ซึ่งมูลค่างานในมืออยู่กว่า เจ็ดร้อย ล้านรูปี ทั้งนี้ค่ะมียอดคำสั่งซื้อหรือ backlog ทั้งงานในประเทศและต่างประเทศ มูลค่ารวมกว่า แปดร้อย ล้านบาท ทยอยรับรู้ปีนี้ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท และที่เหลือรับรู้ในปีถัดไป ขณะเดียวกันค่ะก็มีแผนประมูลงานใหม่เพิ่มเติมอีก สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะได้งานประมูลอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับงานสนับสนุนในมือในปีนี้เพิ่มขึ้นแต่ที่ระดับ หนึ่งพัน ล้านบาท มาต่อกันที่มิวค่ะ มั่นใจปีนี้กำไรและรายได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังโชว์งบปี หกสี่ กำไรสุทธิกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท พุ่งกระฉูด สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นายประวิทย์หอรุ่งเรืองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมิลคอนสตีลจำกัดมหาชนหรือมิวเปิดเผยว่าผลการดำเนินงานสิ้นสุดบริษัท ผลการดำเนินงานของบริษัทย่อยและบริษัทสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่ขาดทุนสุทธิ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาท และมี อี บิทดา อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนหน้าที่มี อี บิทดา จำนวน เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ขณะที่มีรายได้รวมกัน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อย สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ที่มีรายได้รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนแนวโน้มปี หกห้า ค่ะ คาดว่าจะมีกำไรสุทธิต่อเนื่องจากปีก่อน เนื่องจากภาพรวมของเศรษฐกิจค่ะจะเริ่มฟื้นตัว จากการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย ประกอบกับบริษัทค่ะมีความพร้อมในการแข่งขัน นอกจากนี้แนวโน้มราคาเหล็กในตลาดโลกก็มีโอกาสปรับตัวขึ้น จากสถานการณ์อุตสาหกรรมเหล็กในจีนที่มีข้อจำกัดการส่งออกและลดกำลังการผลิต รวมถึงยกเลิกนโยบายคืนภาษีส่งออกหรือ tax rebate ส่งผลให้ราคาเหล็กในตลาดโลกยังมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ค่ะ ไปต่อกันที่ชโยกรุ๊ปกันบ้างค่ะ ชโยกรุ๊ปมั่นใจปีนี้เติบโตตามเป้านะคะ ระยะ สาม ปี ห้าหกถึงหกเจ็ด เติบโตรายได้เฉลี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ นายสุขสันต์ ยศสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทชโยกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือชโยค่ะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจบริหารสินทรัพย์ที่มีหลักประกันและไม่มีหลักประกัน ธุรกิจเจรจาติดตามเร่งรัดหนี้สิน ธุรกิจปล่อยสินเชื่อและธุรกิจศูนย์บริการข้อมูลลูกค้านะคะ ก็เปิดเผยว่าผลประกอบการปี หกสี่ ที่ผ่านมานี้ค่ะ บริษัทมีรายได้รวม เจ็ดร้อยยี่สิบจุดสามเก้า ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ล้านบาท หรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุการเพิ่มขึ้นก็มาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ดอกเบี้ยจากเงินให้สินเชื่อแก่สินทรัพย์ได้คุณภาพจำนวน สองร้อยสี่สิบสี่จุดหกหนึ่ง ล้านบาท และรายได้จากการขายเพิ่มขึ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสอง ล้านบาทค่ะ ขณะที่ปี หกสี่ ค่ะ บริษัทมีกำไรสุทธิสำหรับปี หกสี่ นะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน หกสิบเจ็ดจุดสองสี่ ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสาม ค่ะ โดยมีอัตรากำไรขั้นต้นในปีนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบห้าจุดห้าศูนย์ ของรายได้ และมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ร้อยละ สามสิบจุดแปดสอง ค่ะ คุณสุขสันต์ยังกล่าวถึงทิศทางธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่าบริษัทได้เข้าเจรจาซื้อพอร์ตหนี้จากสถาบันการเงินอย่างต่อเนื่อง โดยมีงบลงทุนอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านบาท คาดว่าจะซื้อหนี้มาบริหารได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ทั้งนี้ไม่รวม เจ วี ที่จะตัดจัดตั้งกับสถาบันการเงินตามนโยบายของธปท.ด้วยค่ะ คุณสุขสันต์ระบุนะคะว่าปี หกห้า ยังเป็นปีแห่งโอกาสของชโยในการซื้อหนี้เข้ามาบริหารรวมถึงการจัดตั้ง เจ วี กับร่วมกับสถาบันการเงิน โดยบริษัทคาดว่าหนี้เสียยังคงอยู่ในระดับที่ปริมาณที่สูงค่ะ และสถาบันการเงินจะทยอยขายหนี้เสียอย่างต่อเนื่อง โดยบริษัทมีความพร้อมที่จะรุกธุรกิจหนี้เสียเข้ามาบริหารอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นธุรกิจหลักที่เรามีความเชี่ยวชาญ สามารถสร้างการเติบโตทั้งในแง่ของยอดขายและกำไร และในปีนี้บริษัทมีแผนจะรุกธุรกิจปล่อยสินเชื่ออย่างต่อเนื่อง โดยตั้งเป้าการปล่อยสินเชื่อในปี หกห้า ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้บริษัทมั่นใจว่าปี หกห้า นั้นบริษัทจะเติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้อย่างแน่นอน และมั่นใจว่าจะรักษาระดับนี้ได้ในปี หกหกถึงหกเจ็ด ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ปิดท้ายเช่นเคยนะคะ กับหุ้น ไอ พี โอ ค่ะ สัปดาห์นี้นำมาฝากกัน สอง บริษัทด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของกลุ่มไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ เดินเครื่องนำยานแม่ เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ กลุ่มไทยพาณิชย์ค่ะได้เดินหน้าขับเคลื่อนยุทธศาสตร์องค์กรนะคะ ปรับโครงสร้างกลุ่มธุรกิจการเงิน และโครงสร้างการถือหุ้นค่ะ มุ่งสร้างการเติบโตและมูลค่าในระยะยาว รับบริบทโลกยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วล่าสุดนะคะ ยานแม่ เอส ซี บี เอ็กซ์ ประกาศทำคำเสนอซื้อหรือว่า Tender Offer หุ้นทั้งหมดของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี กับผู้ถือหุ้นของ เอส ซี บี ค่ะเพื่อแลกกับหุ้นสามัญเพิ่มทุนที่ออกใหม่ของ เอส ซี บี เอ็กซ์ ในอัตราการแลกหลักทรัพย์เท่ากับ หนึ่ง หุ้นสามัญของ เอส ซี บี ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญของ เอส ซี บี เอ็กซ์ และ หนึ่ง หุ้นบุริมสิทธิ์ของ เอส ซี บี ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญของ เอส ซี บี เอ็กซ์ โดยจะเริ่มกระบวนการแลกหุ้นได้ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคมจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน หกห้า นี้นะคะ เพื่อเตรียมนำ เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและเพิกถอนหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ออกจากตลาดในวันเดียวกันค่ะ นายอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารของ เอส ซี บี นะคะ และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนก็กล่าวค่ะว่า หลังจากได้รับอนุมัติการจากที่ประชุมของวิสามัญของผู้ถือหุ้นของธนาคารเมื่อปลายปี หกสี่ ที่ผ่านมานั้นนะคะ ขณะนี้ก็ได้มาถึงกระบวนการแลกหุ้นจากธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี เป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็นำหุ้น เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แทนหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกระบวนการที่สำคัญในการปรับโครงสร้างทางธุรกิจของกลุ่มไทยพาณิชย์ เพื่อเร่งขยายธุรกิจเชิงรุกเข้าสู่ธุรกิจการเงินที่มีศักยภาพสูง และธุรกิจแพลตฟอร์มอย่างเต็มรูปแบบ มุ่งยกระดับองค์กรสู่กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีการเงินระดับภูมิภาค โดยมีเป้าหมายสร้างการเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัดและสร้างผลตอบแทนอย่างยั่งยืน และแข็งแรงให้กับผู้ถือหุ้นต่อไปในระยะยาวค่ะ กระบวนการแลกหุ้นในครั้งนี้นะคะ เอส ซี บี เอ็กซ์ จะออกและเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน เพื่อแลกเปลี่ยนกับหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์ของธนาคารค่ะ ในอัตรา หนึ่ง หุ้นสามัญของ เอส ซี บี ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญของ เอส ซี บี เอ็กซ์ และ หนึ่ง หุ้นบุริมสิทธิ์ของ เอส ซี บี ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญของ เอส ซี บี เอ็กซ์ การแลกหุ้นดังกล่าวจะไม่ได้เป็นไปโดยอัตโนมัติค่ะ แต่จะเกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่ผู้ถือหุ้นของ เอส ซี บี นะคะ ได้ทำการตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์แล้วเท่านั้น และเมื่อกระบวนการแลกหุ้นแล้วเสร็จ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนเมษายน หกห้า นะคะ และเมื่อผู้ถือหุ้น เอส ซี บี ตอบรับคำเสนอซื้อมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ ของจำนวนสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของ เอส ซี บี หุ้น เอส ซี บี เอ็กซ์ นะคะ จะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยยังคงใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า เอส ซี บี เช่นเดิมนะคะ และผู้ถือหุ้น เอส ซี บี ที่รับการแลกหุ้นได้สมบูรณ์ตามกำหนดระยะค่ะ จะเปลี่ยนเป็นผู้ถือหุ้นของ เอส ซี บี เอ็กซ์ แทนนะคะ ส่วนผู้ถือหุ้นของ เอส ซี บี ที่ไม่ตอบรับคำทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ในเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะยังเป็นผู้ถือหุ้นของธนาคารต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หลักทรัพย์ของธนาคารจะถูกเพิกถอนออกจากตลาดหลักทรัพย์ในวันที่หลักทรัพย์ของ เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าไปจดทะเบียนนะคะ นายอาทิตย์กล่าวเสริมนะคะว่าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ากระบวนการปรับโครงสร้างการถือหุ้นในครั้งนี้ค่ะ จะช่วยเพิ่มศักยภาพและความคล่องตัวในการเติบโตของธุรกิจภายใต้กลุ่มไทยพาณิชย์ในหลายด้าน รวมทั้งเพิ่มความชัดเจนในการทำธุรกิจของกลุ่มให้สามารถขยาย และพัฒนาธุรกิจใหม่ที่มีอนาคตได้อย่างเต็มที่นะคะ ที่มีการแบ่งแยกการกำกับดูแลและบริหารความเสี่ยงทางธุรกิจอย่างชัดเจน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการประกอบธุรกิจของกลุ่มไทยพาณิชย์โดยรวม และจะนำไปสู่โอกาสที่จะรับผลตอบแทนที่สูงขึ้น จากการดำเนินงานของธุรกิจที่โอนย้ายไปยัง เอส ซี บี เอ็กซ์ รวมไปถึงธุรกิจใหม่ในอนาคตที่มีในอุตสาหกรรมที่มีโอกาสเติบโตและมีศักยภาพสูงด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่หุ้น ไอ พี โอ อีกบริษัทหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้มีการเคาะราคาเสนอขายกันไปค่ะกับ บี บี จี ไอ ค่ะ บี บี จี ไอ แต่งตั้ง Underwriter พร้อมเปิดขายหุ้น ไอ พี โอ ที่ราคา สิบจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นค่ะ นายกิติพงษ์ลิ่มสุวรรณโรจน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า บี บี จี ไอ ค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพและผู้สร้างสรรค์ธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพมูลค่าสูงที่ส่งเสริมสุขภาพในประเทศไทยค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยนะคะ นางสาวบุษราพรจันชูโชติ รองกรรมการผู้จัดการสายงานวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซีมิโก้จำกัดนะคะ ที่ปรึกษาทางการเงิน ร่วมลงนามในสัญญาแต่งตั้งค่ะ บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซีมิโก้จำกัดนะคะ เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่าย พร้อมแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัด มหาชนนะคะ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ บี บี จี ไอ ค่ะ โดยเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ นะคะ จำนวนไม่เกิน สี่ร้อยสามสิบสามจุดสองศูนย์ ล้านหุ้นในราคาหุ้นละ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เปิดให้ผู้ถือหุ้นเดิมของ บี ซี พี และ เค เอส แอล นะคะ เฉพาะกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรจองซื้อในระหว่างวันที่ สามถึงสี่ และ เจ็ด มีนาคม หกห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ และวันที่ แปด มีนาคม หกห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงนะคะ ผ่านใบจองซื้อหรือว่า Hard Copy โดยนำส่งเอกสารที่บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้จำกัด สำนักงานใหญ่ชั้น สิบห้า นะคะ แล้วก็ระบบออนไลน์ค่ะ นักลงทุนทั่วไปนะคะ ก็สามารถจองซื้อ บี บี จี ไอ ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เก้า มีนาคม จนถึงวันที่สิบ จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ผ่านช่องทางจองซื้อ สาม ช่องทางได้แก่ หนึ่ง ใบจองซื้อค่ะ สอง การจองซื้อผ่านระบบออนไลน์ แล้วก็ สาม การจองซื้อผ่านโทรศัพท์บันทึกเทป ของผู้จัดการการจัดจำหน่ายรับประกันการจัดจำหน่ายนะคะ และผู้จัดการการและผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่าย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาวิธีการและเงื่อนไขของการจองซื้อค่ะ ที่ผู้จัดจำหน่ายรับประกันการจำหน่ายแต่ละรายกำหนดค่ะ โดยคาดว่าจะนำหุ้นเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในช่วงกลางเดือนมีนาคม หกห้า ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะ ของบริษัทจดทะเบียนนะคะ รวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจภาวะตลาดหุ้นนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดค่ะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ แบบ เรียลไทม์ ได้เป็นประจำทุกวันทำการนะคะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram แล้วก็ยังรับชมย้อนหลังรายการ HOONINSIDE รายการต่างๆค่ะ ได้ทุกช่องทาง ได้ในช่องทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ค่ะ ในวันศุกร์หน้าเวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ